สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม hearthstone นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ deck ชาแมน EVO นั่นเองนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยเจอท้ายคลิปพอดีเป็นตัวที่สามที่เราสู้ด้วยในคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาเล่นบ้างนะ ก็หลักๆเลยนะครับ key ของเราก็คืออาวุธตัวนี้นะครับ สนับมือบ็อกซ์ปายนะครับ ที่เมื่อสนับมือเนี่ยตีเมื่อไหร่ปุ๊บ มันจะเปลี่ยน minion ของเรานะครับ ให้เป็น minion แบบสุ่ม ที่มีค่าร่ายเพิ่มขึ้นหนึ่ง โดยเราจะได้ประโยชน์จากพวก minion ที่ลงมาบนสนามแล้วเรียกออกเรียกตัวลูกน้องออกมาเยอะๆนะครับ อย่างเช่นกระต่ายทะเลทรายนะครับร่ายสามได้หนึ่งหนึ่งก็จริง แต่เมื่อมันลงมามันจะเสกตัวก๊อปปี้ของกระต่ายนี่มาอีกสองตัวนะครับ กลายเป็นว่าเรามีสาม สามบนสนามสามตัว แล้วเราใช้ไอคอนนี่ตีเข้าไปเปี้ยงสาม สามของเราจะกลายเป็นสี่ สี่นะครับสามตัวนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็มีตัวนี้อีกนะครับ ผู้คุมสังเวียนคำรามสู้ศึกเรียกนักสู้สาม สอง หนึ่งตัว ครอบงำเรียกสองตัวนะครับ ตัวนี้ก็ลงมาเรียกแมงได้สามตัวเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ใช้ไอขวานนี่ตีเพื่อเปลี่ยนร่าง เหมือนกันกับตัวนี้โมกูนักหลอมเนื้อตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับร่ายเก้าแต่ค่าร่ายจะลดลงหนึ่งต่อ minion แต่ละตัวบนสนามนะครับ ลงนี้ลงมาก็จะกลายเป็น minion ค่าร่ายสิบไปเลยนะครับ ยักษ์ทะเลก็เช่นเดียวกันนะครับ ค่าร่ายลดลงหนึ่งต่อ minion หนึ่งตัวในสนาม คล้ายๆกับนักหลอมเนื้อ แต่นักหลอมเนี่ยดีกว่านะครับ เพราะว่าจากเก้าเป็นสิบเนี่ยมันมีตัวร่ายสิบดีๆหลายตัว ส่วนไอ้ตัวนี้ครับร่ายสิบเป็นร่ายสิบเอ็ดเนี่ยมันมันมันไม่มีตัวไหนนะครับ มันก็จะเป็นสิบเหมือนเดิมแหละนะครับไปลุยกันเลย EVO ชาแมน อ้าวปะทะกันแล้วเงี้ย
Lady One พบกับทรอล
หมดเวลาของเจ้าแล้ว
ชัยชนะเราวัดกันที่ minion ตอนต้นเกมกับอาวุธนะครับ สนับมือ ไม่ขึ้นมือเลยนะสิ ได้แต่แมงอย่างนี้มาไม่ work นะครับ โอ้โห ดูดิ สวยแล้ว อ้าว นี่ quest ชาแมนนี่นะ โอเค ถ้าอย่างนั้น โห บูม บุปผาสายฟ้าไม่มีประโยชน์นะครับ เสียดายมาก มานะครับ แมงหนึ่งตัว เนี่ย การ์ดไล่น้อยๆเนี่ยไม่ขึ้นมือเลยปะโถเอ้ย ที่สำคัญคือเราต้องจั่วให้ได้ผู้ดูแลนี่ไงมาแล้วโอ้โหยาผู้ดูแลฉันมาแล้ว เอายังไง อ้าว งี้เสร็จดิ เอ๊ะ หรือว่าไม่ต้องรีบ ไม่ต้องใช้อันนี้ อืม ไม่เอาอะ ลุยเลยดีกว่า
ปล้นสมบัติมาปล้นสมบัติมา
เจ็บหน่อยนะ
ไปยัง
เสร็จแล้ว
โอ้โห สุดยอด ตรึง โจทย์ได้พอดีผู้ดูแลกรงต่อสู้นะครับ บอร์ดเราตอนนี้โหดเลยนะครับ ห้าห้าตัวหนึ่งสี่สี่ตัวมึงนี่สามสอง มีโล่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ แถมได้ยังมีอาวุธ ไม่ใช่อาวุธดิ การ์ดเวทมนต์นะครับ ยิงสัตว์ประหลาดด้วย ได้เปรียบสุดๆนะครับตอนนี้นะครับ เขาต้องเคลียร์แหละ เคลียร์ยากนะครับ ชาแมนด้วยกันยังรู้ดู
เจ้าขี้แพ้
ยังไง การ์ดเวทมนต์ กัดแมงเรา โอ้โห ได้ของดีว่ะ
เจ็บหน่อย
อ้าวโธ่เอ้ย ยังไม่ทันตีเลยนะครับ ไอ้กระต่ายนี่ก็จะแปลงร่างเป็นข้าราชสีนะครับ หนึ่งตาผ่านไปด้วยความเร็วนะครับ ต่อกันเลย มาครับ ตาต่อไป พลดิน
Lady Watch พบกับอูเธอ
พลดิน
ข้าจะสู้อย่างมีเกียรติ
หมดเวลาของเจ้าแล้ว
เอาเล่น โอ้ยพลาดินใส่คาทูนว่ะ ยังไงสิ การไม่ซ้ำเปล่า เธอหนึ่งของพลาดินนี่ร้ายกาจจริงๆว่ะ
ความเจ็บ
โอ้โห
ปวดทรมานรอเจ้าอยู่
อย่างนี้ก็มีอ่ะ เป็นสามมานาสี่ห้าลงนี่ลงนี่ตีหน้า เอาว่ะ all in เราจะถล่มทั้งหมดที่เรามี
เวลาน้อยนิด
ปล้นสมบัติมา
มันหัวงั้นเหรอ หน่อยนะ
จะตามติดเจ้า
จัดไป นี่ตัวอะไรวะเนี่ยห้าห้าหนึ่งยั่วยุนี่คืออะไรอ่ะ คือลาจอกมาก
ข้าอัปเกรดให้แล้ว
ดูตายเลย
ทันพอดี
ตีหน้า ตีหน้า
หน่อยนะ
โอเคครับหมดทุกสิ่งอย่าง ได้ยิงมา ยิง
เห็นภาพซ้อนเหรอ
แกมุกข้าไหม
กัดหน้ากัดหน้า จั่วได้จั่วไป
ข้าว่า
เจ้าขี้แพ้ เจ้าขี้แพ้
รีบเหรอฮะ
เห็นภาพซ้อนหรือ
แกมุกข้าไหม
รีบเหรอ รีบเหรอ เรียบร้อยครับใช่ครับเรารีบนะครับตัวเราเองนะครับ ตันตะดา ผ่านไปนะครับอีกหนึ่งตาไปต่อกันเลย เจอกับ เจอกับฮันเตอร
Lady Watch พบกับเร็กซ่า
์ อาจจะแพ้ก็ได้นะครับ
ออกล่ากันเถอะ
หมดเวลาของเจ้าแล้ว
แพ้แน่นะครับมือแบบนี้นะแพ้แน่ๆครับเปลี่ยน สาธุเอามาเลยเนี่ยค่าลายหนึ่งค่าลายสองเนี่ยตัวนี้ตัวสำคัญผู้ดูแลกรงต่อสู้ขึ้นมือมาสาธุเพียงเพียงไป มาผู้ดูแลผู้ดูแลกรงต่อสู้ขึ้นมาไม่ได้นะครับ อือไม่ได้แตกต่างจากตะกี้ อ่ะผ่านไหม เอ้ย ฉันละเบื่อ อะไร ตัวอย่างนี้ อืม ตาหน้า ติดสองนะครับ หนึ่งมานา หนึ่งมานาทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ยิงนี่ดีกว่า เอาแมงลงมาดีกว่า กัดหน้าไป
จงมาหาข้า
โอ้ ยิงสาม ลงตัวนี้เพื่อตัวนี้ไม่เอา
มาวัดกันสักรอบไหม
เย้ตะลุมบอล
จบเทิร์น แปลงร่าง
<coughs> ซื้อตั๋วหนึ่งใบ
อู้ในนี้ต้องมีของเด็ดแน่นอน
เด้งขึ้นมือ เด้งขึ้นมือตัวไหนดี ตัวนี้ครับดีสุดถ้าเด้งขึ้นมือ เดี๋ยวตัวนี้ตีก่อน ว้าว มานาไม่พอนะครับ เออ เจ็บฟรีป่ะ
เจ็บหน่อยนะ
จงจดจำเคลสทลัส
แลกกันเลย ไม่สนหรอก มาเหอะ มีนี่อยู่นะครับ โอ้ยฆ่าได้ตัวเดียวว่ะ อู้ยยิงห้ายิง ยิงห้าเหรอ หก เดี๋ยวนะหกสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบหก damage เราต้องฆ่าสองตัวใช่ไหม อืม
เลือกยากนะ
จงจดจำเคลสทลัส
โอ้ไม่น่าเลยตัวนี้ หนึ่งตัว สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะครับตายอยู่ดีต้องยิงทิ้ง ยิงตั้งห้าเนี่ย ยิงหน้ามัน
เวลาน้อยนิด
เซ็ง อืม สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เราจะสีกร่างเจ้าซะ
เย้ตะลุมบอล
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดตายครับตานี้เรียบร้อย มาตีเข้ามาข้าแพ้เจ้าแล้ว เออ เรียบร้อย ผ่านไปสามตามาแถม มันเร็วนะครับแถมอีกสักตาก็แล้วกันนะครับ เมจ
Lady Watch พบกับเจน่า
โดนหาที่เองนะ หมดเวลาของเจ้าแล้ว
อืม เกือบเลิศแล้วเนี่ยเกือบเลิศแล้ว โอ้โหแต่ละอัน <coughs> มินเนี่ยนมีไหนหมดใส่ไปตั้งเยอะขึ้นมาแต่เวทมนต์ เฮ้ย คอยด้วยดูสิ
เชิญเลยเชิญเลยใครๆก็ชนะได้
กับแดกกับแดกบะกับดัก เฮ้ย ยิงทิ้งดีไหมเนี่ย
หน่อยนะ
นี่แน่ ไม่ได้อย่ามากับดักฟรีใส่กู ไม่ยอม ยิงไฟมา
เชิญเลยเชิญเลย
มีเหรอ
ใครๆก็ชนะได้
อะไรวะเนี่ย นี่ไงไม่ให้ เปลืองไปวะเนี่ย ลงทุกอย่างที่มีเลยนะครับตอนนี้ ลงมาดิกับดักธรรมดา
เรามีความลับ
ไม่สนหรอก อุ้ย จั่วได้ใบจั่วอาวุธ ก็ด้านจั่วอาวุธก่อนที่จะลงตัวนี้อีก
<coughs> ซื้อตั๋วหนึ่งใบ
อืม เอาไงตีหน้าดิเออ เก่งนักอ่ะตีหน้าดิ
เจ็บหน่อยนะ
ตีก่อนดีกว่านะเนี่ยที่จริงอะ ลืมนะครับ แล้วไงอ่ะ
เราจะฉีกร่างเจ้าซะ
เจ็บหน่อยนะ
เย้ตะลุมบอล
เจ็บหน่อยนะ
ไอ้ยา เฮ้ยไม่เอาแมงนี่ไม่เอา ไม่เดี๋ยวเปลี่ยนร่างได้อยู่นะครับ มาดิ ไหนค่าไล่น้อยสุด ตัวนี้โอเคเดี๋ยวตัวนี้ตีก่อน อ๋อแสดงว่าเป็นไฟนะครับ ไอซี อ่า
เฮ้ยสิ้นดี
ศัตรูต้องตาย ศัตรูต้องตาย
ตายสองตัว
พวกอายุสั้นอ่อนแอเหลือเกิน พวกอายุสั้นอ่อนแอเหลือเกิน
บินเลยเจ้าตัวน้อย
อืมตีตัวนี้เหรอ ไม่ work มั้ง
บินเลยเจ้าตัวน้อย
เดี๋ยวตาหน้ามึงเจอ อาวุธ
อยู่ในเงา หนัง
ดีดีดี อ่า ตีไม่ได้นี่หว่า เราตีมันไม่ได้อย่างนั้นเหรอไอ้ตัวนี้ตีไปเลยนี่
ศัตรูต้องตาย
ซื้อตั๋วหนึ่งใบ
ก็กับดักไปสิครับ อู้
เราเป็นเพื่อนกันแล้ว สวัสดีเพื่อน
เฮ้ยสิ้นดี
อืม
เจ็บหน่อยนะ
เสร็จแล้ว
โอ้ย อะไรเรียกสี่สี่มาหนึ่งตัว โอเค ไงอะ
สินค้าข้าเรื่องของข้า
ยิงอะไร ยิงอะไร ไอ้ตัวนี้ตายไม่เป็นไรนะครับ ปล่อยมันตายไปเลย
พบกันที
ก็คิดไว้อยู่แล้วโอ้โถเอ้ย
วันนี้ทำไมสวยจังเลย
ไม่น่าเลย นี่เหรอ ไม่ใช้แล้ว
คิดซะว่าหมอมาเยี่ยมบ้าน
เจ็บหน่อยนะ
ข้าบี้เจ้า
ตี ตี
เจ็บหน่อยนะ
ตี จบ turn เอาวะนี่อะไรวะเนี่ยมีโอกาสโจมตีศัตรูถูกตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โหแมงอย่างนี้ก็มา
เจ้าชนะแล้ว
เรียบร้อยครับผม ตาสุดท้ายเริ่มเบอร์เล่นมั่วๆยังไงไม่รู้ <laughs> แต่ก็ชนะมาได้นะครับโอเค ผ่านไปแล้วนะครับสี่ตาสำหรับวันนี้นะครับเจอกันใหม่ episode หน้านะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ